สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็ เช้านี้นะครับมาตรวจเช็คนะครับ ก็ ล่าสุดที่น่าเป็นห่วงก็คือในส่วนของภาคใต้นะครับของประเทศไทยนะครับ ฝนถล่มตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับ ตอนเช้านี้ก็ยังตกหนักนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ระมัดระวังนะครับในส่วนของพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักนะครับ เนื่องจากภาคใต้เนี่ย ฝนตก แช่เป็นเวลานานนะครับนี่นะครับ เช้านี้ กลุ่มเมฆฝนปกคลุมนะครับ ในส่วนของภาคใต้หลายจังหวัดนะครับ โดยเฉพาะพี่น้องที่อยู่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ฝนตกหนักนะครับตั้งแต่เมื่อคืนนี้ ยะลานราธิวาสปัตตานีนะครับ มาถึงจนมาถึงหาดใหญ่นะครับพัทลุงนะครับตรัง นครศรีธรรมราชนะครับ สุราษฎร์ธานีนะครับ ชุมพร ก็กลุ่มฝนปกคลุมนะครับ กลุ่มฝนตกหนักตั้งแต่เมื่อคืนนี้ก็ระมัดระวังนะครับ น้ำท่วมในส่วนของ ภาคใต้นะครับ แล้วก็มาลุ้นในภาคอีสานกับภาคเหนือในเช้าวันนี้นะครับ ก็ล่าสุดก็คือตรวจเจอกลุ่มฝน กำลังเคลื่อนตัวลงมานะครับ เพราะฉะนั้นก็วันนี้ก็น่าจะมีฝนตกในหลาย ๆ พื้นที่นะครับ แล้วก็ ประเทศไทยวันนี้อาจจะได้รับ ถูกปกคลุมด้วยกลุ่มเมฆฝนนะครับ นี่คือบรรยากาศเช้าวันอาทิตย์นะครับ ก็จะเห็นนะว่า มีกลุ่มเมฆฝนเนี่ยปกคลุมอยู่ในหลายพื้นที่นะครับ หลายพื้นที่ของประเทศไทย ก็ระมัดระวังในส่วนของพื้นที่เสี่ยงนะครับ ฝนตกหนักนะครับ ก็ เป็นพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักใน บ่ายในวันนี้นะครับ ในเช้าวันนี้ซึ่งตกต่อเนื่องมาจากเมื่อวานนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนของเรดาร์ฝนนะครับ ว่าช่วงเช้าฝนตกที่ไหนบ้างนะครับ ก็เป็นฝนกลุ่มฝนที่ตกต่อเนื่องมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับเนี่ยครับ แถวอีสานตอนบนนะครับ ฝนกำลังลงมานะครับ เดี๋ยวดูทิศทางฝนกลุ่มนี้นะครับว่า เคลื่อนที่ลงมาหรือเคลื่อนที่ขึ้นไปนะครับ ก็คือล่าสุดฝนอยู่แถวประเทศเพื่อนบ้านนะครับสปปลาวนะครับ ดูทิศทางแล้ว ก็อาจจะมีแนวโน้มเคลื่อนที่ลงมานะครับ ตอนนี้ก็อยู่แถวบึงกาฬนะครับ ก็บึงกาฬก็เริ่มที่จะมีฝนแล้วนะครับ แต่ก็ดูว่าจะลงมามากขนาดไหนนะครับ นี่ดูทิศทางของกลุ่มฝนกลุ่มนี้นะครับ ก็ค่อยๆคืบลงมานะครับ ในส่วนของตอนบนของประเทศตอนบนของภาคอีสานนะครับ ในเช้านี้นะครับ ส่วนภาคเหนือพื้นที่โซนอื่นฝนเริ่มปล่อยๆแล้วนะครับ ก็คือบางพื้นที่ก็ยังตกหนักอยู่แต่ว่า หลักๆก็เริ่มที่จะปล่อยๆแล้ว แล้วก็ที่หนักที่น่าเป็นห่วงนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้กรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็เช่นกันนะครับ ก็ยังมีฝนตกต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับ ตกต่อเนื่องแล้วก็ วันนี้ก็ยังแช่อยู่นะครับยังเคลื่อนที่ต่อนะครับดูกลุ่มฝนยังมีแนวโน้มจะเคลื่อนที่ต่อนะครับแถวสมุทรปราการนะครับแล้วก็ ดูเคลื่อนที่ไม่มีทิศทางนะครับอาจจะเข้าในส่วนของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับนี่คือกลุ่มใหญ่ของคืนนี้กลุ่มหนึ่งนะครับแล้วก็ ที่สำคัญนะครับมาดูกลุ่มใต้นี้นะครับ ฝนตกหนักนะครับในโซนใต้ตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับเนี่ยโดยเฉพาะ3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับเนี่ย ก็คือดูกลุ่มฝนชุดใหญ่นะเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังในส่วนของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะครับพี่น้องที่อยู่แถวโซนใต้นะครับ นราธิวาสครับปัตตานียะลานะครับนราธิวาสน่าจะครบหมดนะไม่ว่าจะเป็นรามันลือเสาะนะครับ นี่นะครับฝนตกหนักนะครับในส่วนของภาคใต้ตอนนี้นราธิวาสหนักนะครับแล้วก็ยะลานะครับนราธิวาสยะลาส่วนของ ปัตตานีนี่ก็คือตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับแล้วก็น่าจะมีมาเติมเรื่อยๆด้วยนะครับฝน แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือหาดใหญ่นะครับหาดใหญ่กำลังตกหนักอยู่ณเวลานี้ ก็เป็นห่วงน่าเป็นห่วงนะครับในส่วนสถานการณ์ตรงนี้เนื่องจากว่าฝนตกแช่ตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับ สบาย้อยนาทวีจนะหาดใหญ่นะครับ ควนโดนสะเดานะครับ จังหวัดสตูลนี่นะครับ ก็ฝนตกแช่ตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นก็ ระมัดระวังนะครับแล้วก็ที่กำลังเคลื่อนตัวเข้ามากำลังจะตกก็คือแถวตรังนะครับตรังพัทลุงนะครับ กำลังเข้ามาประกบทางซ้ายขวานะครับเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังนะครับ ตกหนักแช่นะครับฝนภาคใต้รอบนี้ กระบี่นะครับแล้วก็โซน ภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับ แถวตะกั่วป่าแถวพังงาแถวภูเก็ตนะครับแถวกระบี่นะครับจะเห็นว่า ฝนตกชุกนะครับตอนนี้ฝนกำลังตกหนักนะครับเพราะฉะนั้นภาคใต้คืนนี้อ่วมนะครับฝนถล่มภาคใต้อ่วมระมัดระวังนะครับ โดยเฉพาะโซนล่างนี้นะครับ แล้วก็ข้างบนก็เริ่มที่จะมีในส่วนของฝนแถวหลังสวนนะครับ แถวหลังสวน นครศรีธรรมราชนะครับ แล้วก็น่าจะมีต่อเนื่องนะครับดูกลุ่มฝนแถวภาคใต้แถวไม่ว่าจะเป็นกลุ่มฝนทางอ่าวไทยกลุ่มฝนฝั่งอันดามันก็คือเคลื่อนมาประกบกันนะครับท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้ภาคใต้นะครับมีฝนตกหนักต่อเนื่องแล้วก็แช่ยาวนะครับ แช่ยาวตกหนักต่อเนื่องแช่ยาว ระมัดระวังนะครับเฝ้าระวังนะครับฝนตกหนักในส่วนของภาคใต้นะครับ แล้วก็วันนี้น่าจะเป็นอีกวันหนึ่งที่หลายๆพื้นที่ ยังคงที่จะมีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องนะครับนี่คือในส่วนของกลุ่มฝนที่กำลังตกอยู่ณเวลานี้นะครับ แล้วก็ต้องลุ้นในส่วนของภาคอีสานตอนบนนะครับก็คือลุ้นในส่วนของกลุ่มฝนที่กำลังเคลื่อนตัวลงมาจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะครับว่าจะเข้ามาถึงในส่วนของ พื้นที่ประเทศไทยมากขนาดไหนแต่ว่าตอนนี้ก็คือบึงกาฬนะครับ บึงกาฬเฝ้าระวังนะครับฝนตกหนักนะครับที่บึงกาฬนะครับ ฝนกำลังคืบตัวลงมานะครับแล้วก็น่าจะเคลื่อนตัวลงมาต่อเรื่อยๆนะครับดูลักษณะก็ แช่ตกแช่แล้วก็นานนะครับในส่วนของบึงกาฬนะครับบึงกาฬที่ฝนตกดีนะครับรอบที่แล้วก็ดีนะครับต้องดูว่าฝนกลุ่มนี้จะลงมาลึกขนาดไหนนะครับจะลงมาถึง อุดรหนองคายหนองคายนี่น่าจะถึงนะครับจะลงมาถึงอุดรถึงสกลนครถึงนครพนมไหมนะครับ ก็เป็นกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่ที่กำลัง ตกอยู่ณเวลานี้นะครับแล้วก็ดู แล้วก็เป็นกลุ่มใหญ่นะครับที่ตกหนักนะแล้วก็อาจจะแช่นานนะครับนี่คือกลุ่มฝนในเช้านี้นะครับ ส่วนอีกชุดอื่นก็อยู่แถวประเทศเพื่อนบ้านยังไม่เข้ามาแล้วก็มีกลุ่มที่อยู่ โซนภาคกลางตอนนี้นะครับที่กำลังตกหนักนะครับนี่นะครับ กลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มใหญ่พอสมควรนะครับกลุ่มฝน แถวภาคกลางแล้วก็ดูลักษณะก็คือ สีเหลืองแดงเข้มนี่คือตกหนักนะครับเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังนะครับในส่วนของ เช้านี้หลายพื้นที่มีฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับท่านผู้ชม ตกหนักต่อเนื่องหลายพื้นที่ในเช้านี้นะครับ เราระมัดระวังนะครับเสี่ยงพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักนะครับ เป็นกลุ่มฝนที่ยังคงแช่มาตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับ แช่มาตั้งแต่เมื่อคืน เดี๋ยวไปดูในส่วนของเรดาร์จากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ จับเฉพาะบริเวณพื้นที่ที่มีฝนเนี่ยครับภาคใต้นี่นะครับ ภาคใต้นี่หนักเลยนะครับทั้งฝนทั้งอ่าวไทยแล้วก็ ฝั่งจาก ทะเลอันดามันนะครับเข้ามานะครับเข้า มาบรรจบกันนะครับทำให้เกิดฝนตกหนักนะครับตอนนี้กลุ่มฝนก็อยู่แถวเบตงยะลาเมื่อคืนนี้หนักนะครับตอนนี้ก็เริ่มจะซาซาแล้วแต่เดี๋ยวจะมีอีกรอบเข้ามาเติมนะครับ หนองจิกปัตตานีนะครับโซนนี้นะครับยะลาปัตตานีแต่ที่หนักตอนนี้คือ แถวนี้นะครับหาดใหญ่สงขลานี่นะครับ นาหม่อนสงขลาจะนะสงขลานาทวีสะเดานะครับ หาดใหญ่ เทพานาทวีสะบ้าย้อยนะครับก็เป็นกลุ่มที่ตกอย่างต่อเนื่องนะครับ นี่นะครับนาอามอนนะครับนี่คือสงขลานี่ตกต่อเนื่องแล้วก็สตูลก็ตกหนักนะครับท่าแพมนัง ทุ่งว่านะครับควนกาหลง ควนโดน อำเภอเมืองด้วยนะครับก็ยังตกหนักแล้วก็ไล่มาถึงพัทลุงนะครับบางแก้ว ปากพยูนเขาชัยสนนะครับ เมืองพัทลุงควนขนุนนะครับก็ตกหนักนะครับ เมืองตรังนะครับวังวิเศษตรัง สิเกาตรังนะครับ กันตังตรัง ปะเหลียนตรังนะครับ อำเภอเมืองตรัง นะครับกำลังตกหนักแล้วก็คลองท่อมกระบี่นะครับ ตกหนักนะครับ แล้วก็ถึงไปถึงนครศรีธรรมราชนะครับชะอวด เชียรใหญ่ เฉลิมพระเกียรติ ร่อนพิบูล เมืองลานสกา ปากพนังนะครับเนี่ยตกต่อเนื่องนะครับในส่วนของ นครศรีธรรมราชนะครับ สิเกาตรังโซนนู้นนะครับของท่อมกระบี่แล้วก็ แถวภูเก็ตก็มีกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่และที่สำคัญคือฝนในทะเลหนักนะครับเนี่ยในอ่าวไทยนี่นะก็เคลื่อนที่ขึ้นฝั่ง สลับไปสลับมานะครับ ฝนจาก ทิศบนทั้งอ่าวไทยทั้งทะเลฝั่งอันดามันนะครับดูทิศทางฝนกลุ่มนี้นิดนึงนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ก็ถล่มก็มานะครับจากอ่าวไทยชุดใหญ่อ่วมนะครับ รอบนี้ภาคใต้ ระมัดระวังนะครับดูนะครับ กลุ่มเป็นกลุ่มใหญ่เคลื่อนเข้ามาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เฝ้าระวังด่วนนะครับ ดูในส่วนของเรดาร์ชุมพรนี่ครับ แถวนี้ก็หนักนะครับ ละอุ่นระนองกระบุรีระนองนะครับ เมืองระนองกระเปอระนองระนองนี่ก็ยังหนักนะครับ ตะกัวป่าพังงาท้ายเหมืองพังงานะครับ นี่คือกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่ในเช้านี้ที่น่าจะตกหนักแถว ภูเก็ตนะครับ ก็ระมัดระวังนะครับ ไปดูแถวอีสานนะครับ อีกชุดหนึ่งอยู่อีสานนะครับ ที่กำลังจะลงมาจากประเทศเพื่อนบ้านนี่นะครับ ถ้าลงมาถึงเมื่อไหร่ก็หนักนี่เมืองบึงกาฬ ฝนตกหนักนะครับ ในรอบนี้ก็ระมัดระวังนะครับ พื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักที่บึงกาฬนะครับ ปากคาดบึงกาฬนะครับ เมืองบึงกาฬปากคาดศรีวิไลบึงกาฬ รัตนวาปีหนองคายด้วยนะฝนกำลังเคลื่อนที่นะครับดูทิศทางฝนกลุ่มนี้นะครับ นี่นะครับก็คือมีแนวโน้มจะเคลื่อนที่ กระจายนะครับแล้วขึ้นไปนะครับนี่คือกลุ่มฝนในเช้านี้นะครับ ที่กำลังเคลื่อนที่อยู่แถวอีสานตอนบนแล้วก็ภาคใต้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังนะครับ ก็เป็นข้อมูลอัปเดตในเช้านี้นะครับ ฝนยังตกในหลายพื้นที่นะครับ โดยเฉพาะภาคใต้นะครับ ก็ระมัดระวังฝนตกหนักนะครับ น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะครับ ก็เป็นข้อมูลอัปเดตนะครับ ขอบคุณข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยา ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ